เฮ้ยตัวเป็นไรอ่ะ
เป็นไข้ที่ชนไง
เอาดี
รออะไร
เนี่ยโง่
ต่อยโง่ชิบหาย
<laughs>
ไอพีนดึงกูไปข้างบนหน่อย
ครับต่อยเดิมพันอยู่ เดี๋ยวนี้จะยัดไว้อย่างเดียวนะครับมึง
โอ้ฉันเหนื่อยและท้อ
แกปะ
เกินกว่าที่มีใครเข้าใจ
แกปะ
โลกนี้มันต้องมาเดี๋ยว
เฮ้ย
1,000มาเดี๋ยวโอน
Today I'm a bag กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือมึงเลยขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำไว้มาฟ้ากำลังครอบงำกูทำเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าแบบมึงน่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง Today I'm a bag กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าแบบมึงน่อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นเรื่องก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง Yeah Style from zero พวกกูเคยเป็นเพลิงไม่เติมกันครั้งละนิดหรอก2 ปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I'm a split ก่อน MIE ในแบ็กกูไม่มี strap 'cause I'm a dick น้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ แค่ตัดมันทิ้งน้อง Yeah fuck your bitch wrong.
It's over 9,000.
I know what I am 24K locked up in the bag Smoke up top pop stuck with my gang ไม่กูต้องได้เงินล้านไม่ก็แบรนด์ปัญหาเรียกเข้ามาแค่ hand it ผ่านเหี้ยเรื่องมาเยอะแยะมากกว่า plan it กูไม่เก่งคณิต say fuck mathematics fuck me I don't fuck with the cynics yeah สิ่งที่ทำคาดหวังมานานนะธรรมดาเป็นหมัดแรกแต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ชีวิตกูได้ลิ้มได้ลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรก Today I'm a bag กูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง AP อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูทำเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่าบางมึงนี่อยากจะเทียบว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมันก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง
ตัวมึงเป็นไรสัตว์ได้หีนักวัดเอาเลยได้นะตะเกีย ควยเล่นโปรไอ้เหี้ยตาไอ้ควาย
แต่รอดูคลิปเอาไอ้น้องไอ้กระจอก อุ้ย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 